เมื่อข้าตกอยู่ในมือของคู่แข่งที่โหดร้าย ตอนที่เก้า เมื่อจอดลงพื้น น้องจิ้งจอกบ่น สูงมาก น่ากลัวมาก พระเอกพูด ในฐานะนักบำเพ็ญเพียรคนหนึ่ง ความสูงแค่นี้ เจ้าก็ทนไม่ได้แล้วงั้นหรือ น้องจิ้งจอกคิดในใจ เจ้ายังมีหน้ามาถามข้าอีกหรือ ผู้ฝึกบำเพ็ญเพียรบ้านไหนกัน ถูกหิ้วคอขึ้นไปบนฟ้าด้วย อีกอย่างเจ้าโรคจิตนี่ ถึงแม้ว่าจะใช้ดาบบินอยู่ ก็ยังไม่ลืมที่จะแอบลูบหางจิ้งจอกของข้า พระเอกพูด พวกเราค้นหาทุกแห่ง ตั้งแต่ตะวันตกจนถึงทางเหนือ แต่ก็ไม่มีประตูทางออก พระเอกยื่นมือมา เหมือนจะจับน้องจิ้งจอก ถาม เจ้าพักพอหรือยัง จะได้ไปทางใต้กับทางตะวันออกกับข้า น้องจิ้งจอกรีบพูด ยังไม่พอ อย่ามาจับข้านะ ข้าช่วยอะไรท่านไม่ได้ ทำไมต้องพาข้าบินไปกับท่านรอบๆด้วย ท่านจะสะดวกกว่านี้ หากท่านลงมือเพียงคนเดียว พระเอกพูดหน้าตาย แต่ข้าเห็นเจ้าแล้วมันขัดตา ข้าต้องการทำให้เจ้ากลัว น้องจิ้งจอกพูดไม่ออก ถ้าเจ้าไม่อยากตามข้าไปอีก ข้าก็ไม่ถือสา ที่จะทิ้งเจ้าไว้ที่นี่คนเดียว น้องจิ้งจอกถาม มันมีแค่ต้องบินไปมาเพื่อหาประตูทางเดียวหรือ ถ้าหากข้าจะวาดภาพวงแหวนให้เหมือนกับที่โต้จั่ววาดคืนนั้นเป๊ะๆไม่ได้หรือ พระเอกถาม เจ้าสามารถวาดให้เหมือนเป๊ะๆได้เลยหรือ น้องจิ้งจอกตอบ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้เรื่องค่ายกล แต่ข้ามีความสามารถจดจำรูปภาพมาตั้งแต่เด็ก ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่ทำผิดพลาดแน่นอน พระเอกพูด แล้วทำไมเจ้าไม่บอกให้เร็วกว่านี้ จากนั้นพระเอกก็ขึ้นไปร่ายเวทมนต์ทำลายค่ายกลกลางเวหา น้องจิ้งจอกถาม แค่นี้หรือ ค่ายกลแตกแล้ว พวกเราสามารถออกไปได้แล้วงั้นหรือ พระเอกตอบ การทำลายเวทมนต์ตาข่ายธาตุดินไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเจ้าบอกข้าเร็วกว่านี้ ข้าคงไม่ต้องรอช้าจนถึงตอนนี้ น้องจิ้งจอกพูด ข้านึกออกตั้งนานแล้ว แต่ท่านจู่ๆก็หิ้วข้า แล้วก็บินไป ข้าจะมีโอกาสพูดออกมาตอนไหน ดังนั้น ท่านจะมาโทษข้าไม่ได้นะ ยังไม่ทันพูดจบ ก็ถูกหิ้วไปอีกแล้ว พระเอกหิ้วน้องจิ้งจอกขึ้นไปบนอากาศอีกครั้งหนึ่ง พูด หุบปากซะ ตามข้ากลับไปยังสถานที่จัดงาน เจ้าปีศาจตัวนี้มาจากไหนกัน กล้าดียังไงบุกมาถึงโลกบำเพ็ญเพียร ถ้าหากยอมแพ้ซะตอนนี้ พวกเราอาจจะปล่อยให้เจ้า มีร่างกายอยู่ในสภาพเดิม หยุดพูดพร่ำกับพวกปีศาจได้แล้ว เอาชีวิตมันซะ โต้จัวหัวเราะ เจ้าไม่ได้เก่งกาจ แต่พูดจาใหญ่โตเชียว คนผู้หนึ่งที่อยู่ด้านหลังกำลังจ้องจะเล่นงานโต้จัว โต้จัวพูด ถึงเวลาตายเหมาะสมพอดี จากนั้นโต้จัวก็ร่ายเวทมนต์อีกครั้ง มีเสียงตะโกน เจ้าปีศาจนี่กำลังจะทำอะไรน่ะ นี่ นี่มัน วงแหวนเวทงูแดงเลือด เขากำลังกระตุ้นวงแหวนเวท เรียกงูแดงเลือดออกมา รีบหนีเร็ว การวาดวงแหวนเวทนี้ขึ้นมายากมาก และทำลายยากด้วย เมื่อเปิดใช้งานแล้ว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำลายมัน จู่ๆ งูสีแดงมากมาย ก็เลื้อยมาเกาะผู้บำเพ็ญเพียรในที่นั้น บางอย่างกำลังพุ่งมาทางข้างหลังโต้จัว โต้จัวรู้สึกได้ จึงรีบหันไปมอง ตะโกน นั่นใคร คิดในใจ เฮ่อเหลียนเช่อ พระเอกที่เดินทางผ่านค่ายกล เข้ามากับน้องจิ้งจอก เมื่อมาถึงสถานที่จัดงาน ก็ปล่อยน้องจิ้งจอกทันที น้องจิ้งจอกร้องไห้ในใจ ไม่มีคนดูแลข้าเลยหรือ พระเอกไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบเข้าไปจัดการโต้จัว น้องจิ้งจอกคิดในใจ จัดการศัตรูด้วยกระบวนท่าเดียว ฮ่อเหลียนเช่อ สุดยอดจริงๆ เพื่อความปลอดภัย ข้าไปอยู่ใกล้เขาไว้ดีกว่า โต้จัวหันมาเห็นน้องจิ้งจอกพอดี คิดในใจ ความสามารถของเฮ่อเหลียนเช่อ น่าทึ่งจริงๆ ในเมื่อข้าไม่สามารถเอาชนะด้วยกำลังได้ ถ้าอย่างนั้น โต้จัวพุ่งไปที่น้องจิ้งจอกทันที และจับน้องเป็นตัวประกัน พูด หลีกทางให้ข้า ไม่เช่นนั้น ข้าจะฆ่าเขาซะ เมื่อข้าตกอยู่ในมือของคู่แข่งที่โหดร้าย ตอนที่สิบ ท่านพ่อพูด เจ้าปีศาจ มีอะไรคุยกันดีๆ อย่าทำร้ายลูกชายข้า น้องจิ้งจอกพูด ประมุขโต้ ท่านจะทำอะไรน่ะ ข้าเพิ่งจะออกมาจากเขาวงกต ข้าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น หุบปาก โต้จัวตะโกน น้องจิ้งจอกพูด ได้ ได้ ได้ข้าหุบปาก เจ้าผ่อนแรงก่อนได้ไหม ถ้าเจ้าบีบคอข้าจนตาย เจ้าก็ไม่อาจจับข้าเป็นตัวประกันได้นะ ที่จริงแล้ว เจ้าจับข้าไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถึงแม้ว่าพ่อของข้าจะเป็นห่วงข้ามาก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเอาชนะเจ้าไม่ได้ ข้าอยากจะแนะนำเจ้าสักอย่าง เจ้าดูเขาตอนนี้สิ กำลังเช็ดดาบ แล้วก็ไม่ได้สนใจพวกเราเลย เจ้าสามารถแกล้งใช้ข้าเป็นตัวประกันเพื่อเข้าใกล้เขาได้ จากนั้นเมื่อเขาไม่ระวังตัว ก็ผลักข้าออกไปและโจมตีเขาจากด้านหลัง เมื่อได้ยินบทสนทนาถึงกับพูดไม่ออก โต้จัวทุบหัวน้องจิ้งจอก หุบปาก เมื่อสบโอกาส พระเอกก็พุ่งไปทางโต้จัวทันที คิดในใจ ตอนนี้แหละ ท่านพ่อตะโกน ท่านผู้นำเซียน เขาเป็นครึ่งปีศาจงู ต้นคอ นั่นคือจุดสำคัญของเขา น้องจิ้งจอกคิดในใจ เวรแล้ว นั่นมันผิดจุด น้องจิ้งจอกตะโกน อย่าไปฟังพ่อข้า โจมตีที่หัวใจของเขา หัวใจคือจุดสำคัญที่แท้จริง พูดจบ พระเอกก็ชี้ดาบมาตรงหน้าอกของโต้จัว และแทงไปได้ทันเวลา จนโต้จัวต้องร้องออกมา โต้จัวปล่อยมือจากคอน้องจิ้งจอก คิดในใจ เขาทำไมถึงได้รู้ล่ะ น้องจิ้งจอกรีบกระโดดกอดพระเอก ร้องไปด้วย น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก พระเอกพูด เจ้าลงไป และกำลังจะผลักน้องออกไป แต่น้องหมุนไปเกาะด้านหลังซะก่อน พูด ข้าไม่ลง ยังมีแสงสีแดงอยู่บนพื้น มันอันตราย อยู่บนตัวเจ้าปลอดภัยที่สุด โต้จัวล้มลงไปนอนตายสนิท พระเอกเรียก เซียวโม่อี้ น้องจิ้งจอกยังคงกอดแน่นไม่ยอมปล่อย พระเอกเอามือล้วงเข้าไปในถุง และคงลูบจิ้งจอกน้อยในถุง ทำให้น้องจิ้งจอกรู้สึกถึงสัมผัสไปด้วย น้องจิ้งจอกคิดในใจ ลูบข้าแรงเช่นนี้ เขา เขา เขากำลังโกรธใช่หรือไม่ พระเอกพูด เจ้า น้องจิ้งจอกเอ่ย ข้า ข้า อืม ข้าเข้าใจแล้ว ข้าไปแล้ว ข้าจะหายตัวไปเดี๋ยวนี้แหละ ไม่กี่วันถัดมา ในศาลาหลบร้อน เจ้า เจ้าอย่ามาพูดมั่วซั่วนะ พระเอกคิดในใจ เซียวโม่อี้ เขากำลังทะเลาะกับพวกคุณชาย จากตระกูลผู้มีอิทธิพลพวกนี้อยู่หรือ โฮ่หลิน นายน้อยตระกูลโฮ่จากตงชวน เซียวโม่อี้ วันนี้ข้าขอบอกเจ้าไว้เลยตรงนี้ เฮ่อเหลียนเช่อเป็นดาวหายนะ ตั้งแต่เขาเกิดมา ตระกูลเฮ่อเหลียนก็ไม่เคยมีวันที่ดีเลย ตอนที่เกิดมาก็ฆ่าแม่ตัวเองตาย แล้วยังดึงดูดพวกเผ่าปีศาจมาอีก ทำให้ตระกูลเฮ่อเหลียนทั้งหมดถูกสังหาร ไม่มีใครเหลือรอดสักคน คนทั้งตระกูลถูกสังหารเพราะเขา เขาไม่มีความสามารถที่จะล้างแค้นให้ครอบครัว ดังนั้นเขาจึงต้องการลากคนในโลกบำเพ็ญเพียรทั้งหมดไปกับเขาเพื่อต่อสู้กับปีศาจใช่หรือไม่ ถ้าให้ข้าพูด เขาก็เป็นไอ้ขี้แพ้ที่ไม่สนใจความปลอดภัยของผู้อื่น เพื่อความเห็นแก่ตัวของตัวเอง ยังเรียกตัวเองว่าผู้นำเซียนอีก เขาคู่ควรงั้นหรือ ข้าโฮหลิน สักวันหนึ่งจะใช้กำลังของข้าลากเขาลงจากตำแหน่งนั้นเอง ลูกน้องเสริม ไม่ผิด เฮ่อเหลียนเช่อเป็นดาวหายนะ ข้าว่าปีศาจในงานชุมนุมผู้บำเพ็ญเพียรก็ถูกดึงดูดมาเพราะเขา ในเมื่อเขาไม่สามารถก้าวข้ามความเกลียดชังของพ่อแม่ได้ ข้าหวังว่าเขาจะตายไปด้วยน้ำมือปีศาจในเร็ววัน และกลับไปอยู่กับครอบครัวของเขา น้องจิ้งจอกโต้กลับ โฮหลิน ไม่สำคัญว่าเฮ่อเหลียนเช่อจะเป็นคนแบบไหน ยังไงซะ ครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณเขา ที่ลงมือได้ทันเวลา ไม่เช่นนั้น โลกแห่งการบำเพ็ญเพียรคงได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวง พวกเจ้ามาพูดให้ร้ายลับหลังเขาแบบนี้ โดยที่ไม่รู้ความจริง ยังสาปแช่งเขาอีก ชายผู้หนึ่งพูดขึ้น เจ้าแก้ตัวให้เฮ่อเหลียนเช่อเก่งจริง ความสัมพันธ์ของพวกเจ้าสองคนคงไม่ธรรมดา ข้าจำได้พวกศิษย์พูดกันว่าเขาเห็นพวกเจ้าสองคนกอดกันพัลวันในลานล่าสัตว์ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าถึงขนาดถอดกางเกงของเขาและคุกเข่าตรงหน้าเขาด้วยหรือ น้องจิ้งจอกพูด เจ้าหุบปากซะ โฮหลินผลักน้องจิ้งจอก ทำไมล่ะ คุณชายเซียว สามารถทำสิ่งที่น่าอับอายได้ แต่ไม่ยอมให้ผู้อื่นพูดถึงงั้นหรือ น้องจิ้งจอกล้มลงบนพื้น สาวใช้เรียก นายน้อย ปล่อยนะ พวกเจ้า ปล่อยข้านะ น้องจิ้งจอกพูด มีอะไรพูดกันดีๆ ทำไมต้องลงไม้ลงมือ หลานจือ เป็นแค่แม่นางน้อยคนหนึ่ง พวกเจ้าผู้ชายหลายคน รังแกแม่นางน้อยคนหนึ่ง ยังมียางอายอยู่หรือไม่ โฮหลินพูด แน่นอนว่าพวกเราไม่รังแกนางหรอก ข้าแค่ต้องการให้นางหยุดก่อกวน จากนั้นมารังแกเจ้าไงล่ะ น้องจิ้งจอกตะโกน พวกเจ้าจะทำอะไร จบตอนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ